ไอ้เท้ง
ไอ้เท้ง ไอ้เด็กเมื่อวันซืน
ไอ้เด็กเมื่อวานซืน
ได้ยินไหม
ได้ยินฮะ
คุณเท้งตอนนี้มันเป็นอะไรใครๆก็เพ่งเล็งมาที่พรรคประชาชน
คือตอนนี้ไม่ว่าพรรคประชาชนจะสื่อสารอะไรนี่โดนทุกทาง
เมื่อปัญหาถาโถมเข้ามากับพรรคประชาชนแล้วพรรคประชาชนก็ไม่หยุดนิ่งครับ มีปัญหาเข้ามากูก็สร้างโจทย์ใหม่ให้กับสังคมไปเลยเจอนายกเฉพาะกิจนายกชั่วคราวอันนี้ก็เลยเกิดกระแสเพิ่มขึ้นมาอีกแหมบางคนก็มองว่าแหมสปิริตนี่เอาหลอกกันเลยนะครับคุณเท้งแต่บางคนก็บอกว่าโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเฮ้ยนายกตัวจริงยังมีอยู่จินตนาการโม้ไปได้แล้วไปคุยอะไรกันกับอนุทิน จะไปเรื่องแก้รัฐธรรมนูญอันนั้นแหละตัวขวางการแก้รัฐธรรมนูญเลยโดยเฉพาะ คุณสุทินคลังแสงมั่งคนในพรรคเพื่อไทยก่อแก้พิกุลทอง ก็เลยมีคนถามกลับว่า คุณสุทินคลังแสงคือคนในพรรคเพื่อไทยทั้งหมดน่ะ ตอนนี้นะแม้ถ้าเป็นสงสัยอนุทินตอนนู้นความสงสัยอย่างนี้ไม่มีเลยนะครับไปจับมือจูบปากจูบคอโดยเฉพาะจับมือกับ3 ป.กันเรียบร้อยแล้วเป็นยังไง ดำเนินการเรียกว่าแก้ไขปากท้องแก้ไขรัฐธรรมนูญตอนที่จะไปข้ามขั้วตอนนั้นน่ะ บอกว่าจะไปทำสิ่งนี้ตกลงทำสำเร็จยังวะ เพื่อนๆบอกพรรคเพื่อไทยหน่อยว่ามึงอะโกหกก่อน <laughs> ทำก่อนแล้วก็ทำสำเร็จด้วยส่วนอันเนี้ยเขาไม่ได้ตั้งใจจะไปจับมือเขาทำเพื่อจะหาทางแก้ไขปัญหาไม่ให้เกิดทางตันไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะมีคนอ้างเอารถถังมาแอนแอนคิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า